สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับก๊อฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นั่นเองค่ะ ในส่วนของการแบ่งวันเกิดนะคะ ของช่องเราจะแบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายกันเลยเนาะก็ในเดือนนี้เราจะใช้เป็นสำรับนี้ก่อนนะคะ เป็น Angel Answers นะคะ มาเหมือนเป็น guideline เนาะ มาเป็นตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน บอก เป็นตัวบอกว่าในเดือนนี้ค่ะ ภาพรวม ในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ก็จะขอทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะ ใบแรกนะคะ improving health นะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ เขาบอกว่าให้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็พยายามฟื้นฟูสุขภาพให้มีความแข็งแรงนะคะ หรืออาจจะเป็น ใบที่มันบอกก็ได้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันมาจริงจังในการดูแลสุขภาพนะจ๊ะ ใบที่2นะคะ success นะคะ ความสำเร็จก็มานะ หรือถ้าใครแบบมีโปรแกรมหรือว่ามีแผนอยู่แล้วว่าฉันอยากจะลดน้ำหนัก ฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยที่มีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพในเดือนนี้ มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะด้วยความแบบมุ่งมั่นตั้งใจของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่บอกว่าถ้าเราแบบดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วอะจะทำอะไรมันก็สำเร็จก็เป็นไปได้นะ และเขาบอกว่า don't stop อย่าหยุด ถ้าตั้งใจมุ่งมั่นซื้อคอร์สไปแล้วว่าต้องเข้ายิมไปออกกำลังกายก็ต้องไปทุกวันให้ครบคอร์สอย่าหยุด <laughs> ประมาณนั้นนี่มีกำลังใจในการไป ออกกำลังกายกันแล้วยัง ไปยิมอะไรอย่างนี้นะ บางคนคือซื้อทิ้งไว้ก็คือทิ้งไว้เลยจริงๆแทบจะไม่เคยได้แบบโผล่เข้าไปเลย นะเทรนเนอร์นี่แทบจะไม่เคยเห็นหน้าอะไรอย่างนี้นะ อ่ะมาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างในส่วนของภาพรวม ดวงชะตาในเดือนนี้นะคะของเพื่อนที่เกิดวันเสาร์นะ ใบแรก ห้าถ้วย โอ้ เป็นดูเสียใจอะไรผิดหวังอะไรเหรอ หนึ่งไม่ใช่หนึ่งถูกละเด็กถือไม้ค่ะไม่ใช่หนึ่งไม้เด็กถือไม้ ตามมาด้วยอัศวินไม้Hierophant นะคะไพ่พระ Death นะคะ ต้องดูแลสุขภาพจริงๆละมี Death ขึ้น Nine of Cup 9ถ้วยนะคะ The Sun โอเค เด็กถือ เหรียญนะคะ ราชาดาบนะคะและ Judgment โอเค โอเคเลยเอาล่ะ ต้องบอกกันตรงๆว่าเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์ มีเกณฑ์สูงมากๆมี Judgment และ Death เกิดขึ้นคู่กันตรงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังว่าจะต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะต้องไปแอดมิดนะ มีเกณฑ์สูงเลยทีเดียวนะ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะถ้าใครไม่อยากจะแบบไปแอดมิดหรือว่าไม่ได้มีแบบประกันสังคมไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีประกันส่วนตัวที่ทำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากต้องไปจ่ายค่าหมอค่าอยู่ค่ายาก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะ ไพ่มันขึ้นมาเตือนแล้วว่าต้องระวังมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของพวกโรคภัยไข้เจ็บที่เรามองไม่เห็นนะคะอย่างเช่นพวกโควิด ไข้หวัดใหญ่หรือบางคนอาจจะหมายถึง โรคภัยที่เพื่อนๆเคยเป็นอยู่แล้วแล้วมันกลับมาเป็นอีกก็เป็นไปได้ อะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องกับความร้อนไม่ว่าจะเป็นแบบจากแสงแดดอากาศร้อนหรือแม้กระทั่งความร้อนภายในร่างกายเราอะที่มันแบบไม่สมดุลอะ อันเนี้ยต้องระวังด้วยนะ หรือถ้าใครที่เป็นสายดื่มอะเรามีความรู้สึกว่าพวก อะไรนะ แอลกอฮอล์ หรือว่าเครื่องดื่มหรืออาหารอะไรที่เราแบบกินเป็นประจำอะไอสิ่งเหล่านี้แหละที่มันจะทำให้เราป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล นะลองดูแล้วกันบางคนอาจจะแบบไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์บางคนอาจจะแบบติดดื่มชากาแฟชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยกาแฟก็อาจจะแบบเป็นกาแฟเขาเรียกกาแฟนมกาแฟใส่น้ำตาลเยอะอะไรเงี้ยแบบแทนที่จะเป็นหวานน้อยเป็นหวานร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่แบบ ทานพวกอาหารทอดอาหารที่มันเป็นแป้งเป็นอะไรที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆเยอะๆอะค่ะหรือทานเยอะมาก จนแบบเกินพอดีอะแล้วอาหารไม่ย่อยอะ ก็มีความเป็นไปได้จนแบบว่าต้องเข้าโรงพยาบาล นะคะดูแลสุขภาพให้ดีๆให้เยอะๆแล้วก็เดือนนี้เป็นไปได้อะ หมั่นทำบุญทำทานเยอะๆเนาะพยายามแบบสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็ ทำบุญทำทานตามหลักศาสนาที่เพื่อนๆยึดถือนับถือนั่นเองนะ หรือถ้าแบบอย่างบางศาสนาเขาไม่ได้มีในเรื่องของการอะไรนะให้ทานที่เป็นเงินใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นการให้ความช่วยเหลือก็ได้นะใครที่เขากำลังเดือดร้อนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเขาเท่าที่เราจะให้ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการแบบให้ความรู้ก็ได้หรือให้อะไรบางอย่างที่เราถนัดอ่ะ แล้วพอให้แล้วมันจะเกิดเป็นประโยชน์กับคนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ก็ถ้าจะทำจริงนะเดือนนี้แนะนำว่าทำพวกแบบออกโรงทานทำบุญโลงศพ ทำบุญแสงสว่างทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อะไรพวกเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ สุขภาพของเราอะค่ะ มัน จากที่อาจจะต้องแบบไปเจออะไรที่มันร้ายแรงมันก็จะแบบเบาลงอะไรแบบเนี้ยได้ก็อันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลถ้าเพื่อนๆมีความเชื่อมีความศรัทธาทางด้านนี้อยู่แล้วหรือเป็นคนที่แบบชอบทำบุญอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองแบบเจียดเงินมาทำบุญในส่วนนี้ดูก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะเอาตรงๆมันเขาเรียกว่าอะไรอะทำตามกำลังทำตาม แรงกำลังที่เรามี1บาท5บาท10บาทได้หมด ขอเพียงตอนที่เราทำเราทำด้วยจิตอันเป็นกุศล ยินดีที่จะทำ ขณะที่ทำก็รู้สึกยินดีหลังจากทำแล้วก็รู้สึกยินดีอันเนี้ยบุญได้ 100% แน่นอนไม่ว่าจะทำบาทหนึ่ง5บาท10บาทพันหนึ่งหมื่นหนึ่งได้บุญเท่ากันหมดค่ะถ้าทำด้วยจิตอันเป็นกุศลแบบเนี้ย หรือถ้าใครที่แบบทำแบบ 10,000แต่จิตเราอะไม่ได้ยินดีกับการทำเราเป็นทุกข์หลังจากทำเสร็จแล้วก็รู้สึกเสียดายหรืออะไรอย่างเงี้ย บุญมันจะไม่ได้ถึง100นะมันจะเหลือแบบ50 30อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสิ่งที่อันนี้ครูบาอาจารย์ก็สอนมานะคะว่าเวลาที่เราทำบุญเราต้องวางจิตยังไงควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยเพื่อที่เวลาที่เราได้บุญอ่ะมันก็จะได้มันแบบ 100% เต็มคือจริงๆมันคือการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวางจิตของเราอ่ะให้เรารู้สึกว่าการให้อ่ะมันคือการให้จริงๆแค่นั้นเอง อย่าไปรู้สึกแบบตะหนี่ทีเหนียวหรือไปรู้สึกไม่ดีอ่ะกับการให้อ่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตของเราอะค่ะในการที่จะแบบทำในแต่ละอย่างเจตนาในการทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองเนาะ บางคนมีเกณฑ์ผิดหวังเสียใจกับงานก็ได้นะงานบางอย่างที่เราเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดเอาไว้อะค่ะ ว่าจะทำอ่ะแล้วเราไม่ได้ทำอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพก็ได้นะเนี่ย เป็นไปได้บางคนอาจจะแบบกำลังจะได้ไปเริ่มงานที่ใหม่ได้รับมอบหมายที่จะได้ไปทำอะไรใหม่ๆแล้ว แต่กลายเป็นว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาสุขภาพก็เลยไปทำไม่ได้ทำได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นแบบ5ถ้วยตรงเนี้ยรู้สึกแบบเสียใจจังแบบเฟลว่าทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรอีกอะไรอีก ถ้าใครที่เป็นสายออนไลน์อะค่ะเรามองว่าเดือนเนี้ย พยายาม เขาเรียกว่าอะไรดีอะอย่าไปโฟกัสที่การแบบมีชื่อเสียงอย่างบางคนอะแบบฉันมีความใฝ่ฝันฉันอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนแบบ รู้จักฉันเยอะๆมียอด follower เป็นล้านเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าอย่าไปกดดันตรงนั้นเพราะว่ายิ่งไปกดดันตัวเองอย่างนั้นนะคะมันจะยิ่งไม่ได้ แต่ให้เราทำมันด้วยความสุข ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำอ่ะฉันก็อยากจะแบบว่านำเสนอความสุขของฉันตรงนี้เอาไปให้คนอื่นได้เห็นยิ่งถ้าไอ้ความสุขตรงนี้มันสามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มันก็จะยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเหมือนเปลี่ยนโฟกัสไปอ่ะอย่าไปคาดหวังในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองอะไรพวกนี้เพราะว่ามันอาจจะเฟลได้นั่นเองนะคะ นะประมาณนี้เท่าที่เห็นนะ ไปดูกันอีกว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆอีกบ้างนะคะ ในแต่ละเรื่องเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเสริมเพิ่มเติมกับเพื่อนๆบ้างนะคะ มาดูกันในเรื่องของการงานกันก่อนนะ ใบแรกเป็น2ไม้ ใบที่2เป็น10เหรียญ10ถ้วยและ1ดาบเอ้ยเอาตรงงานดีนะ งานไม่ได้แย่งานโอเค แฮปปี้แล้วก็ จริงๆถ้าใครที่รองานแบบที่ไกลๆอ่ะอย่างเช่นแบบต่าง เรื่องนะต่างประเทศหรืองานที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าพอได้แล้วอ่ะแล้วเกิดแบบเรามีปัญหาสุขภาพอ่ะมันไปไม่ได้ไงมันก็จะเสียดายมันก็จะเฟลไง ดังนั้นแล้วสุขภาพสำคัญมากๆค่ะเดือนนี้เนาะคืองานมันดีอ่ะงานมันดีอยู่แล้วงานมันโอเคมันแฮปปี้มันมีความสุขมันจะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆควรจะได้นั่นแหละแต่สิ่งที่มันเหมือนเป็นกรรมมาตัดรอนนะน่าจะมาในรูปแบบของสุขภาพอ่ะ นะ สุขภาพต้องดูแลมาให้ดีนะคะ เนี่ยอย่างง่ายๆอ่ะประสบการณ์ของตัวเราเองเนี่ยเราที่ผ่านมาเรามีปัญหาสุขภาพมาตลอดคือทำงานได้แบบปีนึงอะไรเงี้ยอ่ะมีปัญหาสุขภาพแล้วก็ต้องพักเบรกออกมาแบบรักษาตัวเอง ครึ่งปีบ้างปีนึงบ้างกลับไปทำงานใหม่ได้ปี2ปีเอาก็ต้องเป็นมีปัญหาสุขภาพอีกแล้วก็ต้องออกมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเหมือนแบบมันก็ไม่โอเคอ่ะมันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ ทำอะไรได้ไม่เต็มร้อยอ่ะนึกออกไหมแล้วแบบบางที่อ่ะบางบริษัทอะไรเงี้ยมันเป็นบริษัทที่ดีเป็นบริษัทที่ใหญ่เพื่อนร่วมงานดีมากทุกอย่างมันดีมากแต่แบบไม่สามารถจะทำต่อได้อะไรเงี้ยมันก็แย่นะมันจะเฟลอ่ะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นั่นเอง อ่ะมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ใบแรกเป็น4ดาบใบที่2เป็น6ดาบ ใบที่3เป็น8ถ้วยและ8ไม้ เงินเดือนนี้ดูนิ่งๆนะถ้าคาดหวังในเรื่องของรายได้อะไรบางอย่างอ่ะ มันดูนิ่งๆหรือบางคนอาจจะหมายถึงการเนี่ย4ดาบมันหมายถึงการแบบต้องเอาเงินไปดูแลสุขภาพก็ได้นะคะอย่างที่บอกบางคนต้องแบบนอนแอดมิดไง แล้วต้องรักษาแบบนานอ่ะกว่าจะหายกว่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของการเงินเนาะ บางคนอาจจะหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้นะคะมีทั้ง6ดาบมีทั้ง8ถ้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับการเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นิดนึงบางคน มีเกณฑ์เสียเงินไปกับ วาจาที่ไม่ทันระมัดระวังอย่างเช่นแบบไปคอมเมนต์ไปพูดอะไรที่มันแบบ ไม่ทันได้คิดอ่ะ ในแบบโลกโซเชียลออนไลน์หรือไปพูดไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะโดนในเรื่องของแบบหมิ่นประมาทอ่ะ ระวังนิดนึงแล้วกันก็อย่าไปเสียเงินเสียทองให้กับอะไรที่มันไม่ควรจะต้องเสียนะ นะคะ ไปดูกันในส่วนของสุขภาพกันบ้างมาสุขภาพ คนแบบมันต้องเปิดแล้วมั้งพอแล้ว เด็กถือถ้วยนะคะ3เหรียญ5ไม้ ราชาไม้ ต้องมีการได้พบปะพูดคุยกับคุณหมออะดูทรงแหละเปอร์เซ็นต์สูง มีการแบบต้องไป ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สุขภาพมันดีอะมันโอเคอะนะ บางคนอาจจะหมายถึงระบบภายในร่างกายที่มันรวนแบบมันตีกันเองก็ได้ ดูแลตัวเองเยอะๆนะใครที่แบบเนี่ยเรื่องของกินอะการกินอะ บางคนอาจจะไม่ทันได้รู้ตัวก็ได้ว่าแพ้อะไรอะไรเงี้ยไปกินเผลอกินเข้าไปอ้าวเรียบร้อยเลยแพ้หนักอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะรู้อยู่แล้วว่าแพ้แต่ก็ไม่รู้ว่าไออาหารที่เราไปกินนะคะมันมีส่วนผสมของอันนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็จะกินจะดื่มจะอะไรยังไงดูแล เรื่องนี้ให้ดีเนาะ แต่ท้ายที่สุดมันจะดีขึ้นนะมันจะแข็งแรงขึ้นเมื่อกี้มันมี ราชาไม้ขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานอะกว่าจะรักษาให้หายให้มันแบบกลับมาแข็งแรงให้มันดีขึ้นนะไปดูกันในส่วนของโชคลาภกันบ้าง Justice the Moon เอ้ยทำไมคนวันเสาร์ได้ไพ่ Major Arcana เยอะเหมือนกันนะ น่าจะเยอะที่สุดในบรรดาแบบทุกวันที่เคยเปิดมาเลย6เหรียญและเด็กถือดาบ ถ้าเอาชัดๆนะเอาตรงๆโชคลาภน่าจะมาในเรื่องของการที่แบบมีคนมาช่วยเหลือเราในยามที่เราแบบพบเจอกับปัญหาอะไรเงี้ยมากกว่าไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของการแบบเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะใครที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเอกสารสัญญาข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วมันจะมีโอกาสที่จะชนะอยู่นั่นเอง หรืออาจจะได้ผลที่มันโอเคอะ เนาะ แต่ถ้าจะเป็นสายเสี่ยงโชคจริงๆอดไม่ได้ ขอเลขหน่อยเดือนนี้ น่าจะมาจากเลขจากความฝันนะคะอาจจะเป็นเลขของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเลขของคนเก่าๆในชีวิตหรืออาจจะเป็นใครบางคนที่เหมือนเวลาที่เราฝันแล้วมันมีคนมาบอกเลขอะไรเงี้ยก็ลองตามๆลองซื้อดูแบบพอกรุบกริบขำๆใบสองใบเนาะอย่าไปซื้อเยอะนะ ไปดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะความรักเดือนนี้จะเป็นอย่างไรเป็นภาพรวมทุกสถานะ ใบแรกเป็น judgment judgment และ judgment temperance นะคะ Hermit เอ้ย Major Arcana 3ใบ และ9ไม้ เรามองว่าคนมีคนคุย เอาเดี๋ยวนะไม่ใช่จะบอกว่าคนมีครอบครัวก่อนคนมีครอบครัวมีคนรักแล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผลของการกระทำอ่ะ ที่ผ่านมาทำกันมาดีหรือเปล่าอ่ะดูแลกันดีไหม แบบ ใส่ใจกันดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคู่อะค่ะแล้วมันเป็น Hermit กับเก้าไม้อะบางคู่เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่มัน ห่างเหินกันอะ ดูไม่ค่อยได้แบบว่า take care ดูแลกันดูไม่ค่อยได้พูดได้คุยดูไม่ค่อยได้เจอกันบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะอย่างบางคนแบบพอป่วยแล้วก็คือต้องไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคนในครอบครัวอาจจะแบบไม่สามารถมาดูแลเรามา take care เราอะไรเงี้ยได้ หรืออาจจะหมายถึง คนในครอบครัว ต้องมา take care เราที่เราสุขภาพแย่หรือตัวเราเองต้องไปดูแลคนในครอบครัวที่เขาแบบเจ็บป่วยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้มันก็มองได้หลายกรณีแต่มันมีความรู้สึกว่า มันดูเงียบๆเหงาๆอ่ะมันดูแบบไม่ค่อย happy อ่ะด้วยความที่ไพ่เพื่อนๆก็เป็น5ถ้วยตรงนี้ด้วยใช่ไหม ไพ่คู่ก็เป็น Hierophant มันดูนิ่งอ่ะมันดูแบบ ดูไม่ค่อยหวือหวาดูไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่ในเดือนเนี้ย เนาะ ลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆจะ ประมาณนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็น่าจะยังไม่ชัดเจนอะเอาจริงๆมันคือความชัดเจนแล้วแหละว่ามันนิ่งอะมันดูมันไม่มีอนาคตมันดูไปต่อไม่ได้อะ ในส่วนของคนโสดก็น่าจะโสดแหละน่าจะโสดต่อไปเพราะว่างานหนักเหนื่อยสุขภาพแย่ไม่สนใจใครทั้งนั้นฉันสนใจตัวเองขอดูแลตัวเองดีกว่า เนาะ หรือสุขภาพนี่แหละคือตัวปัญหาที่ทำให้เพื่อนๆอะ ไม่สามารถมีความรักได้อย่างบางคนแบบก็มีปัญหาความรักไม่ใช่มีปัญหาสุขภาพจนรู้สึกว่าไม่อยากจะไปเป็นภาระใครไม่อยากจะให้ใครต้องแบบมาคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ดังนั้นแล้วอย่างที่ไพ่บอกนะคะ improving health นะคะดูแลสุขภาพให้ดีพยายามปรับปรุงฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงเนาะ แล้ว สิ่งต่างๆที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนั่นเองมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นนะคะ นะมาดูคำแนะนำกันบ้างนะเราจะใช้คำแนะนำจากสำรับนี้นะคะเป็น My First Magic Oracle นะ1ใบ เขาบอกว่า feel protect ก็คือใบนี้มันหมายถึงการที่แบบว่า เพื่อนๆไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว เพื่อนๆยัง มีคนที่เขาคอยดูแล มีคนที่เขาอยู่แวดล้อมที่เขาพร้อมที่จะมอบกอดอันอบอุ่นมอบความรักที่ดีให้กับเพื่อนๆเสมอ แบบ ไม่ได้สู้อยู่คนเดียวอ่ะมันยังมีคนที่คอยแบบว่า support นะยังมีคนที่คอยแบบให้คำแนะนำคอยแบบชี้แนะแนวทางหรือยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเพื่อนๆเสมอ อย่าคิดว่าตัวเองแบบไม่มีใครอย่าคิดว่าตัวเองแบบอยู่คนเดียวต้องแก้ไขปัญหาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นอย่าไปรู้สึกแบบนั้นนะคะ นะ กอดๆนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการ support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ